สวัสดีครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้ปกครองนักเรียน และท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกคนครับ วันนี้เป็นวันศุกร์อีกแล้วครับ แล้วก็เป็นวันศุกร์ที่น่าจะมีการนัดหมายกับท่านผู้ปกครอง แล้วก็ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้านั้นเป็นอาทิตย์แห่งการทดสอบเลยนะครับ วันจันทร์กับวันอังคารนั้นเป็นการทดสอบในเรื่องของการปฏิบัติ ซึ่งสอดคล้องกับโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมของเรานะครับ ที่เน้นให้นักเรียนมีทักษะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะในด้านทางวิชาการ และก็ทักษะชีวิตด้วยนะครับ เป็นการทดสอบก่อน สอง วันในเรื่องของการทักษะนะครับ ก็คือวันจันทร์กับวันอังคารนะครับ ส่วนวันพุธนั้น น้องป สาม ก็จะมีการทดสอบระดับชาติในเรื่องของ เอ็น ที หรือ National Test นะครับ ส่วนพฤหัสกับศุกร์นั้นนะครับ พฤหัสกับศุกร์ก็จะเป็นสอบปลายภาคเรียนนี้นะครับ เป็นการทดสอบภาคทฤษฎี แล้วก็อาจจะมีการเก็บตกบ้างในบางคนนะครับ ที่มีการค้างงานอยู่ เพราะนั้นวันนี้ก็เลยจะขอแจ้งและก็นัดหมายท่านผู้ปกครองนะครับว่าลูกหลานของท่านถ้าสอบถามดูแล้วว่ายังมีงานค้างอยู่หรือคุณครูได้แจ้งไปทางไลน์แล้วก็รบกวนช่วยตรวจดูนะครับ แล้วก็ช่วยกำชับ แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนรวมทั้งให้คำปรึกษาเด็กนักเรียนของเราด้วยนะครับ ว่างานใดที่ยังค้างค้างอยู่อยู่ที่บ้านไหม หรือถ้ายังไม่เข้าใจยังไงนั้นก็ขอให้ถามทางไลน์กับคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำวิชาในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็ในอาทิตย์หน้านั้นก็ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่มีการทดสอบอย่างที่ผมได้แจ้งตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เพราะนั้นก็ให้ความสำคัญกับตรงนั้น อย่าขาดอย่าหยุดนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาในการตามเก็บช่องคะแนน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ โรงเรียนก็ยังมีโอกาสให้นักเรียนได้ตามเก็บชิ้นงาน แล้วก็เก็บรายวิชาที่ยังไม่ได้สอบยังไม่ได้ครบ เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งไป ไม่ว่าจะเป็นในทางไลน์กลุ่มหรือทางโทรศัพท์ของคุณครูก็จะประสานงานไปอีกนะครับ ในส่วนของตัวผมนั้นศุกร์หน้าก็จะทำคลิปมาแจ้งผู้ปกครองอีก ในเรื่องของการสอบมีเหตุตกบกพร่องประการใดก็จะแจ้งในคลิปให้ท่านทราบ แล้วก็ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองทุกชั้นด้วยนะครับ ในเบื้องต้นนี้ก็ขอแจ้งคร่าวๆเท่านี้ก่อน ก็ขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ